สวัสดีครับ พบกับผมช่องโจ้ยโจ้ยครับ ห่างหายไปเป็นหลายอาทิตย์ครับผม เกือบเดือน ด้วยภารกิจส่วนตัว ขอโทษทีนะครับผม เพื่อนๆ FC ที่รักทุกๆคน กลับมาแล้วครับผม กลับมาถ่ายคลิปเหมือนเดิม จากเจอมรสุมหนักเอาการ วันนี้อากาศครึ้มๆครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน จะตกก็ไม่ตก เส้นศรีนครินทร์ครับผม รฟม.ศรีอ่อนนุช สี่แยกอ่อนนุชศรีนครินทร์ มาดูบรรยากาศตอน 4 โมงเย็นครับผม 16 นาฬิกา เส้นศรีนครินทร์ครับ ขาไปถนนบางนาตราดครับผม รถหนาแน่นครับ สลับกับหยุดนิ่ง อากาศครึ้มๆ <coughs> อากาศแบบนี้แหละดีครับผม ไม่ร้อน ทำงานก็ไม่ค่อยเหนื่อย ถ้าไม่มีแดดไม่ร้อนมากจนเกินไป แต่ถ้าร้อนมากเกินไปก็เหนื่อย รฟม.ศรีนครินทร์ 38 ครับผม ซีคอนสแควร์ครับผม ซีคอนสแควร์ อยู่หน้าห้างซีคอนสแควร์ครับ เกาะกลางต้นไม้เขียวชอุ่มเลยหน้าเนี้ย หน้าฝน สองข้างทาง แอบแฝงไว้ด้วยเสาปูน ต้นเสารางรถไฟ รฟม. รถไฟฟ้าขนส่งมวลชน สวนหลวง ร.9 รฟม. สถานีสวนหลวง ร.9 ระวังน้องตกนะลูกเด้อ อุ้มน้องดีๆ เด้อ ขี่มอไซค์ก็ โอ้ อันตรายแท้ บางนาขึ้นสะพาน พาราไดซ์ พาราไดซ์ ตอนนี้อยู่หน้าห้างพาราไดซ์ครับผม มาซีคอนสแควร์ แล้วก็มาพาราไดซ์ ทำไมรถติดจังเลย ทำไมรถติดจังเลย ขึ้นสะพานข้ามแยก ห้างพาราไดซ์ ห้างพาราไดซ์ ขึ้นสะพานครับผม ติดแล้วครับผม รถติด รถติด ติดอยู่บนสะพานลอย ข้ามแยกสวนหลวง ร.9 สวนหลวง ร.9 ยังไม่ถึงถนนบางนาตราดนะครับผม อีก 2 กิโล ระยะทาง 2 กิโลนี่จะใช้เวลากี่นาที รถติด ไม่มีทางเลี่ยงนะครับ ก็จำเป็นก็ต้องตามน้ำไปเรื่อยๆ หางยาวมาตั้งแต่ศรีลาซานศรีนครินทร์นั่นนะครับ หางยาวมาจนมาถึง สวนหลวงร.9ห้างพาราไดซ์ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม รถติดมาก ไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม 215 ท่าน และขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นะครับผม จากผมช่องโจ้ยโจ้ยครับ ขอขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ